เฮ้ยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอย่างเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาตู้กบนะครับผมก็ 900 ruby นะครับ 3 รอบเนาะ ผมว่าจะเปิดชินจังกับฮิมารินะครับผมเพราะว่าเพิ่มโอกาสแต่ว่าผมคิดว่าซีรีส์ปั้นโคโลโบสลามก็ควรจะปั้นโคโลโบสลามเนาะก็แยกๆกันนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ เกียร์ผมก็ว่าจะเปิดแต่ผมก็ไม่เปิดดีกว่า เพราะว่าผมเกลือกับความเกลือกับเกียร์มากเลยครับผมคือเปิดทีไรผมเกลือทุกทีนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวก็จะมาเปิด 3 รอบนะครับผมว่า เดี๋ยวก็จะมาบอกเทคนิคการเก็บ ruby เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่แบบยังไม่รู้เนาะ ผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าไปที่สมุดสะสมเนาะสำหรับผู้ที่ไม่รู้วิธีเก็บ ruby เทคนิคนี้นะครับก็ พอแล้วเข้ามาใช่ไหมครับก็มันจะมีตัวละครต่างๆมากมายใช่ไหม ผมแนะนำให้ไปดูที่1ดาวครับ มันจะมีในตัวละคร stat หลักนะครับผมพวกนี้จะมีในตัวละคร stat หลักนะครับใน stat หลักมันมีแจกอยู่เนาะ4ดาวก็มีนะครับผม ใน stat หลักมันจะแจกตัว1ดาว2ดาว3ดาว3ดาว4ดาวแล้วก็5ดาวนะครับผม1ดาว2ดาวก็แจกนะครับแต่ว่าก็จะแจกน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับผมอะไรวันนี้เนาะ เราก็จะมาเก็บ ruby ในสมุดสะสมกันนะครับผมเก็บยังไงเก็บหายังไงนะครับผมก็ พอเราเก็บตัวติเก็บตัวในสมุดหลักมาใช่ไหมครับเราก็จะเอามาผสมกันนะครับผมผสมให้เป็น max ผสมให้เป็น5ตัวในตัวเดียวกันครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือมีตัวละครเดียวกันใน5มีตัวละครเดียวกัน5ตัวแล้วก็เอามาผสมกันนะครับผม พอผสมกันปุ๊บ แบบนี้นะครับเราก็จะเป็นขึ้น max อย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้แล้วเราก็หาตัวอะไรมาเพิ่มเติมนะครับผมให้มัน max ให้มันแบบขึ้น max ไวๆนะครับผมอะไรวันนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวอื่นๆมาก่อนนะครับ โอเคตัวนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็3 4 5โอเคนี่ครับผม ทำให้เป็น max นะเลเวลให้ level max นะครับผมนี่พอขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ ruby 5 ruby นะครับผมไปที่ตัวที่เราผสมไว้นะครับนี่เราก็จะได้5 ruby เลยนะครับก็รับไว้นะ หรือไม่เราก็จะรับตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม accept นะครับโอเคเนาะ มันก็จะมีเดี๋ยวผมขออันนี้สุ่มอีกแล้วกันไม่ใช่สิผสมอีกแล้วกันนะครับเพราะว่าผมต้องการอีก1ตัวเพื่อจะได้900 ruby นะ โอเค ตัวนี้อีกโอเคครับผมก็เรียบร้อยครับ ได้1ตัวนะครับผมเราจะเข้าไปที่ตัวละครที่เราผสมก็ได้หรือไม่เราก็จะรับใน Accept All ก็ได้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ รับไปเลยนะครับผมมันจะรับให้เลยนะครับรวมๆนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมได้900 รูบี้นะครับก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะ ประมาณนี้ครับผมภารกิจผมก็ทำเสร็จแล้วนะก็สำหรับใครที่ถามว่าหาขนนกจากไหนนะครับก็หาจากภารกิจประจำวันได้ครับผมนี่นะครับผม ก็มันเป็นภารกิจตั้งแต่ผมอยู่เลเวล M เนาะ เลเวล M เลเวล S นะครับผมก็ผมขึ้นเลเวล U แล้วผมเล่นเป็นเลเวล U ก็จะได้ขนนกมากขึ้นประมาณ110 ขนนกเป็นอย่างต่ำนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา นี้แล้วกันนะครับผมเปิดตู้กบกันดีกว่า3รอบนะครับผมอยากได้กบ ultra มากๆครับผมแล้วก็กบ hyper ด้วยนะ ผมจะเอามาปั้นริมูรุเป็นตัวแรกเลยนะครับผมเพราะว่าผมชอบริมูรุมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวตัว เริ่มแรกเลยดีกว่าผมไม่เคยเปิดตู้นี้เลยนะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเปิดนะครับ โอเครอบแรกแล้วเป็นก็รอบแรกเลยนะครับผม <laughs> อะไรวะผมพูดอะไรกันเขาเนี่ย โอเค รอบแรก hyper 8ดาวเรียวนัดโอเคครับผม ดีมากดีมากครับผมต่อไป โอเค ultra 8ดาวเรียวนาดดีครับผมโอเค รอบนี้ไม่เกลือนะครับรอบนี้ไม่เกลือนะ มา รอบที่2ครับผม มา ขอกบดำและก็กบ hyper ครับผมขอแค่2ตัวนี้ก็ได้คือผมจะมาปั้นนะครับผมก็เหมาะกับซีรีส์นะครับเหมาะกับซีรีส์ปั้นโอ้โห8ดาวเรียวนาด โอเค ultra 8ดาวเอาเลย <laughs> โอ้โหก็ถือว่ายังดีนะครับผมที่ได้อีก1ตัวนะยังดีนะครับยังดีที่ได้1ตัวอยู่ถ้าเกิดว่าได้กบแดง2ตัวคือแบบผมเกลือมากๆเลยนะจริงๆนะครับผม โอเค ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมโอเค hyper 8ดาวเรียวนาด โอเค ได้มาแล้วผมสรุปก็คือได้มา5ตัวนะครับผมได้มา5ตัวนะครับนี่โอเคก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ผมแค่เกลือตัวเดียวเองก็คือซูเปอร์8ดาวเรียวนาดเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมผมจะมา ผมจะปั้นดาวินชีมาหรือไม่ก็ปั้นบาวไฟมานะครับผม แต่ผมน่าจะปั้นดาวินชีนะครับผมเพราะว่าเอามาก๊อปเนาะหรือไม่ก็อาจจะปั้นแบบพวกนี่ใน5ตัวนี้ผมอาจจะปั้นตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็มาเปิดกระชับพอยต์กันอีกรอบแล้วกันนะครับ โอเค กบดำ ultra มา สัก 2-3 ตัวก็ได้นะครับผม <laughs> 2-3 ตัวก็ได้นะ ขอละ ผมต้องการมากๆนะครับผมเพราะว่าจะเอามาปั้นนะ เหมาะกับซีรีส์ปั้นโคลาโบสลามมากๆเลยนะครับโอ้โหซูเปอร์7ดาวเรียวนาด7ดาวอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับผมเกลือ อันนี้คือเกลือมากๆเลยนะผมอยากได้กบดำ ultra แต่มันไม่ให้นะครับผม โอ้ my god ไม่นะ ผมก็มีกบ <laughs> 3 ตัวแล้วนะครับผมผมมีโนฮาร่าอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมสะสมเลย โนฮาร่าผมมีกี่ตัว ผมมี2ตัว โอเค ก็จะเอามาเป็นผมก็จะเอา อัพให้เป็น ultra เนาะแล้วก็เอากบมานะครับผมไม่รู้ว่าจะอัพทันหรือเปล่านะ เพราะว่า มัน วันนี้มันวันที่21เมษาใช่ไหมก็อีก9วันเองใช่ไหมอีก9วันหรือว่า10วันนี่แหละ9วันนี่แหละ ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ผมก็ไม่มีทีมกบด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็มาเก็บจิ๊กซอว์เอาขนนกโนฮาร่าแล้วก็กบแดงดีกว่านะครับ ก็จะได้กบแดง4ตัวพอดี เหลืออีกแค่ขาดจิ๊กซอว์อีกจิ๊กซอว์หนึ่งนะครับผมก็จะได้แล้ว มาลุยกันดีกว่าครับ yes เดี๋ยวเอ้ยลืมนับเลยลืมนับรวมเลยนะครับว่าผมได้กบดำแล้วก็กบ hyper เท่าไหร่แล้วนะครับ โอเค เก็บไปเรื่อยๆครับผมเก็บจนกว่าจะได้จิ๊กซอว์นะ โอเค เรียบร้อยครับผมได้แล้ว มันก็ไม่ได้ง่าย มันก็ได้ไม่ง่ายนะครับผมเพียงแต่ว่าต้องดูด้วยว่า มันต้องแล้วแต่ดวงแต่ละคนนะครับ ว่าจะได้ตอนไหนนะครับ ตอนไหนอะไรวันนี้เนาะ โอเค รับรางวัลเลยครับผม yes เรียบร้อยครับ โอเค โนฮาร่ามาแล้วนะครับผม ผสมเลย ผสมเลย โอเค เรียบร้อย ขาดอีกหนึ่งตัวนะครับผม โนฮาร่าฮิโรชินะครับ ขาดอีกหนึ่งตัวใช่ไหม เขาชื่อว่าโนฮาร่าใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โนฮาร่าแหละ น่าจะโนฮาร่าแหละ น่าจะโนฮาร่านะ โอเค โนฮาร่าฮิโรชิ ตอนนี้ก็ มีกบแดงเท่าไหร่แล้ว กบแดงมีอยู่4ตัวนะครับผม ปั้นได้อีก1ตัวเลยนะ แล้วก็กบ hyper กับ ultra มี13ตัวแล้วนะครับผม ซึ่งถือว่าดีมากๆครับ แล้วก็บวกกับการปั้น ถ้าไม่ผิดแผนผมนะ ผมจะปั้นโนฮาร่าเป็นได้กบรวมกันเป็น14 หอคอยครับผม หอคอยเป็น 15 16 นะครับ กบดำ ultra แล้วก็กบ hyper อีก1ตัว เป็น16ตัว แล้วก็ได้ comeback อีก1ตัวเป็น17ตัว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คือ login ผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะ ก็เป็น18ตัว แถม แล้วก็เดือนหน้าก็เป็นเดือนถัดไปใช่ไหม ก็ไต่หอคอยอีก1รอบก็เป็น20ตัวพอดีครับ ก็เดือนหน้าได้ max แน่นอน1ตัวนะครับผม โอเค ถือว่าไวไปหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่ามันไวไปหรือเปล่านะครับ ก็ คือผมก็เพิ่งได้ดีมาแล้วก็ปั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะไวไปหรือเปล่า โอเคครับผม อ่ะเหลืออะไรอีกPP ตอนนี้ผมก็ขึ้นเงิน1เลยนะครับก็ ผมขึ้นครั้งแรกก็ได้รับ ruby 60 ruby แล้วเป็นลีกสูงสุดก็คือลีกเงิน1ครับ ถ้าไปถึงทอง3ก็จะได้ ruby อีกนะครับผมก็จะเอามาเปิดกบนั่นแหละไม่เปิดอะไรแล้วนะครับผมเพราะว่า ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ปั้นโคโลโบสลามนะครับผม มาเดี๋ยวมาเล่น PVP กันสักตาดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็อัพริมุรุ มิริมโซเอเอ้ยผมก็อัพริมุรุมิริมเป็น ultra แล้วนะครับผม ที่เหลือก็เหลือแค่เบนิมารุกับชิออนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะปั้นเบนิมารุได้หรือเปล่าเพราะว่าผมจะปั้นโนฮาร่านะครับแล้วก็วัสดุมันอาจจะหายไปก็ได้อะไรประมาณนี้หายหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ โอ้โหคือแบบ สุดจริงนะครับผมสบายสบายครับ แล้วผมก็ขึ้นเป็นเลเวล U9 เลยนะครับผมเป็นเลเวล ultra เลยนะผมก็อัพ เขาเรียกว่าอะไรอะ อัปเกรด อัตราการผลิตแร่แล้วก็จำนวนแร่สูงสุดถึงเลเวล U แล้วนะครับผมที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยอัพต่อมาเนาะเงินไม่ค่อยมีนะครับผมเพราะว่า stage หลักผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมยังเล่นไม่ถึงด่าน414แล้วก็ สมบัติก็ยังเก็บไม่ครบ 100% เลยอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขอดูเมนิมารุก่อนเมนิมารุใช้ ไฟ แร่ไฟ2กับ ใช้ชิ้นส่วนทับทิมแล้วก็แร่ทับทิม2ดาวแล้วก็4ดาวขอดูโนฮาร่าหน่อยครับผมโนฮาร่าผม โนฮาร่าใช้แร่อะไรโอเคครับผมไม่ซ้ำกันนะโอเคเมนิมารุตัวต่อไปที่ผมจะปั้นก็คือเมนิมารุครับผมแล้วก็รองลงมาก็คือโนฮาร่านะครับผมไม่ใช่สิถ้าจะพูดถึงแก๊งสลัมก็คือเมนิมารุเสร็จก็เป็นชิออนนะครับผมชิออนก็พยายามเก็บอยู่นะได้อันนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บต่อๆไปเลยนะครับผม ตอนนี้โนฮาร่าผมขาดอะไร นะอ๋อขาดอัญมณีแห่งเงือกแล้วก็ ผลึกทับทิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ผมก็ <laughs> เล่นไปเรื่อยๆครับผมคือเล่นเยอะมากคือเล่นแต่ละด่านเยอะมากนะ ผมอันต่อไปที่ผมจะทำก็ภารกิจต่อไปที่ผมจะทำเรียกว่าภารกิจแล้วกันเนาะภารกิจต่อไปที่ผมจะทำก็อาจจะเป็น เก็บทีมกบ P100 นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ส่งค่า F ให้แล้วกันนะครับผมโอเค เพื่อนก็ยังไม่ได้รับ100 ruby ด้วยนะ ก็เก็บ ruby ได้ยาวๆครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับผมเรียกว่าประชาสัมพันธ์ดีกว่าเนาะ ผม ก็จะขึ้น Line ID ผมไว้นะครับ Line ID ของคอลโบLine ID ของ ID นี้เนาะของ ID นี้นะครับก็ Line ID นี้คือ FFFFSAD นะครับผมก็สามารถ add กันมาได้เลยนะครับผมต้องการเพื่อนมากๆเลยนะคือผมไล่ add ไปแล้วแหละก็ได้200กว่าคนแต่ว่าผมต้องการอีกนะครับผมเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมอยากให้ทุกคนส่งค่า F ให้ผมแล้วก็ผมก็จะส่งค่า F กลับไปนะครับก็ช่วยเหลือกันเนาะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ค่า F ผมไม่ค่อยมีมากเลยนะครับผมไม่ค่อยมีด้วยนะอะไรประมาณนี้นะครับผม ใครที่เปิดชินจังแล้วก็ใครที่เปิดเพิ่มโอกาสชินจังกับฮิมาริก็ขอให้ได้กันนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เปิดนะ <laughs> คือผมมี ID นึงอยู่ที่มันมีนะครับผมมี2 ID ด้วยแหละคือ มี ID เครยอนชินจังครบเซตแล้วก็มี ID ชินจังแล้วก็ฮิมาริป้ายเหลืองครับผมตอนนี้คือ ID นี้กำลัง ID ชินจังกับฮิมาริป้ายเหลืองกำลังเก็บตั๋วอยู่นะครับก็เลยปั้นไม่ได้ก็อาจจะเอามาเป็นซีรีส์เก็บรูบี้ก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผม ตอนนี้เหลือ0รูบี้ใช่ไหมจะทำอะไรต่อดีเนี่ย คือแบบว่าต้องการ คือผมได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ ผมได้อันนี้นะครับผมเอ้าเดี๋ยว ยังไม่ได้ตั้งทีมป้องกันเหรอเนี่ยโอเค เอาริวรุก่อนก็ได้ตัวหนึ่งนะครับผม ไหนนะผมยังไม่ได้รอนกับซินดี้เลยนะครับผมคือ ผมต้องการ2ตัวนี้มากๆแล้วมันก็ยังไม่ให้มามันก็ยังแบบ ไม่เอามาให้ผมนะครับในห้องทดลองนะในห้องทดลองคือแบบยังแบบคือผมหาแต่ละตาคือยังไม่ได้เลยนะ ออกยากมากจริงๆครับผม ผมก็สุ่มตั๋วไปนะครับผม ผมก็สุ่มตั๋วไป10ใบนะครับผมสุ่มในตู้นี่แหละผมได้บราวไฟนะครับผมบราวไฟแล้วก็ตัวกากๆอีก1ตัวเนาะ ได้บราวไฟมาเสริมทีมครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ดีมากๆด้วยซ้ำนะเพราะว่าผมจะได้แบบมีคอมโบตัดแร่นะครับผม2ตัวเลยก็คือบอสจระเข้กับบราวชุดดำนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยผมจะปั้นให้5ตัวนี้ max ก่อนนะ แล้วก็ที่เหลือค่อยว่ากันนะครับส่วนเรื่องเกียร์นะครับเกียร์ก็เดี๋ยวค่อยเปิดเอาแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมมีปากกาอัจฉริยะเรียวนาดอยู่นะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวก็อาจจะมา live stream ไต่หอคอยก็ได้นะเพราะว่าผมจะเอาแร่ธาตุแล้วก็ หีบขนนกสายลุงสีลุงด้วยแล้วก็พวกแร่ธาตุอะไรต่างๆขนนก แล้วก็พวกกบดำกบแดงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะสิ้นเดือนเมษาแล้วเดี๋ยวผมจะลืมไต่นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับซีรีส์ปั้นโคลาโบสลามนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย